สินค้าที่อยู่ข้างๆตัวผมนะครับมีพี่น้องหลายคนสอบถามเข้ามาว่าสั่งซื้อที่ไหนสั่งซื้ออย่างไรนะครับนั่นก็คือหัวปลาบดนะครับเป็นปลาทะเลปลาทะเลมันจะดีกว่าปลาน้ำจืดนะครับในเรื่องของประโยชน์แล้วก็เรื่องของกลิ่นนะฮะแล้วก็ตัวเนี้ยวัตถุดิบตัวเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูว่ามันมีข้อดี และข้อเสียยังไงจะบอกทั้งหมดเลยนะครับตัวเนี้ยผมรับประกันให้ว่ามันดีหมักแล้วดีดียังไงนะครับดีในเรื่องของสรรพคุณน้ำหมักปลาทะเลเนี่ยนะฮะหมักเสร็จแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็แบ่งจำหน่ายนะขวดละเก้าสิบแปดบาทนะครับแต่ถ้าใครใช้ปริมาณเยอะนะครับอยากลดต้นทุนไปอีกเนาะให้สั่งนะครับวัตถุดิบจากบริษัทโดยตรงเลยนะครับแล้วก็อาจจะมีทีมงานนะฮะที่ผมเทรนไว้แล้วว่าการทำน้ำหมักชีวภาพเนี่ยมันทำยังไงบ้างนะครับมีคลิปวิดีโอมีขั้นตอนต่างๆรวมไปถึงราคายังไงแต่มันจะติดตรงจัดส่งนิดนึงนะครับที่มันอาจจะไม่ถึงบ้านจะเหมาะสำหรับคนที่มีรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ก็ได้ถ้าเราสั่งน้อยเอามอเตอร์ไซค์ไปรับก็ได้ มันจะไม่ถึงบ้านแต่คุณสามารถเนี่ยได้รับของไวและของเนี่ยยังจะสดใหม่ สมมติว่าเขาส่งมาตอนเย็นตอนเช้าคุณไปรับได้เลยนะฮะจะผ่านขนส่งของบขสซะส่วนใหญ่ อย่างเช่นรถทัวร์นะครับรถตู้ ถ้าคนที่เคยรับเนี่ยเขาจะบอกว่าดีมากเลยนะครับดีในเรื่องของค่าขนส่งที่ถูกมากเพราะว่าค่าจะส่งนะครับเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยรวมกล่องโฟมไปแล้วนะฮะรวมกล่องโฟมไปแล้วมันถือว่าลดคอสสำหรับผู้ใช้เนี่ยก็จะคุ้มค่ามากๆตัวนี้ผมบอกไว้เลยว่าถ้าไม่ดี ผมไม่มาบอกนะครับเพราะว่าอะไรผมจะโดนด่าเอานะครับรวมไปถึง ถ้าคุณเห็นวัตถุดิบแล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าทำไมโดยปกติเราหมักน้ำหมักนะครับเป็นปีๆทำไมเราหมักแค่สามเดือนใช้ได้ผลนะฮะเพราะว่ามันดีที่วัตถุดิบนะและข้อเสียล่ะมันมีไหมมีข้อเสียก็คือจัดส่งไม่ถึงบ้านนี่แหละครับด้วยเงื่อนไขต่างๆที่ทางบริษัทเขาไม่สามารถทำได้ นะฮะแต่ถ้าใครมีช่องทางมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์บอกได้แต่สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้สามารถจะส่งนะครับได้ตามที่ ที่ผมระบุไว้แต่ใครอยากสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยให้โทรไปโดยตรงเลยกับทางบริษัทคุยกันเลยนะครับว่า อ่ามันจะได้รู้บางครั้งพิมพ์พิมพ์เนี่ยมันอาจจะแบบเฮ้ย คาดใจคาดเคลื่อนแต่ถ้าโทรไปเนี่ยคุยสองนาทีสามนาทีเข้าใจแหละนะครับโทรไปบริษัทโดยตรงได้เลยที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า แปดนะครับ ทีนี้ ข้อเสียอีกหนึ่งตัวคืออะไรนะครับมันไม่ถึงบ้านใช่ไหมครับ มันต้องซื้อนะครับมันก็มีราคามีค่าคอสของเขานะครับในการที่เขาจะผลิต product ตัวนี้ขึ้นมา คุณก็เลยต้องซื้อ แต่ในความสะดวกเนี่ยหนึ่งถ้าคุณไปหาซื้อตามตลาดทั่วไปเนี่ย มันหาซื้อยากมากที่เป็นปลาทะเลรวมไปถึงมันบดละเอียดนะครับแล้วมันแช่แข็ง ข้อดีของแช่แข็งคือมันจะสดใหม่ ไม่ใช่แข็งธรรมดานะครับแข็งโป๊กเลยนะฮะ ถ้าปลาเนี่ย เราเอามาแบบเป็นไส้เป็นพุงนะครับมันสามารถทำได้ไหมน้ำหมักชีวภาพทำได้แต่คุณก็ต้องอ่า รู้ว่าเรื่องกลิ่นเนี่ยคุณก็ต้องยอมรับให้ได้เพราะว่าปลาครึ่งวันเนี่ยแมลงวันตอมแหละนะครับ มันจะแบบทำให้กลิ่นน่ะแรงได้ง่ายแล้วดับกลิ่นได้ยาก แต่ถ้าวัตถุดิบมันสดนะครับอย่างที่ผมจะแกะให้ดูเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมือใหม่คุณก็ทำน้ำหมักชีวภาพได้เนี่ยเป็นคุณภาพดีๆแบบนี้ได้เลยนะครับคุณจะทำขายเหมือนผมก็ได้แบ่งขายนะครับแล้วก็ใช้เนี่ยคือมันการันตีอยู่แล้วด้วยน้ำหมักปลาทะเลเนี่ยแต่คุณต้องปรุงดินให้ดีนะอันนี้คือข้อแม้ถ้าคุณปรุงดินไม่ดีไปใช้น้ำหมักปลาทะเลคุณใช้ไปเถอะมันก็ดีขึ้นอีกนิดนึง นะครับแต่ถ้าคุณปรุงดินดีแล้วใช้ตัวนี้เข้าไปนะครับมันจะตอบสนองในเรื่องของใบกว้างใบใหญ่นะครับเนี่ยแล้วยิ่งปลาทะเลนะครับในเรื่องของอ่าไม้ดอกเนี่ยมันจะติดผลดีรวมไปถึงอ่ามะนาวนะครับหรืออะไรที่หวังต้องการให้มันติดผลอย่างเงี้ยครับมันจะออกดอกนะครับจริงๆอ่าตัวนี้ดกแล้วนะครับแล้วมันยังมีตัวที่ช่วยนะครับขยายทำให้ผลใหญ่อย่างเช่นพริกอ่า พุทราเนี่ยครับมันจะขยายได้ใหญ่ได้ดีแต่คุณต้องใช้ต่อเนื่องนะครับ สำหรับคนที่ใช้สารเคมีเนี่ยก็เอาตัวนี้ไปใช้นะครับร่วมด้วยมันจะช่วยให้เห็นผลได้ดีขึ้นรวมไปถึงผมปลูกเมลอนแตงโมตลอดนะครับน้ำหมักที่ได้รับความยอดนิยมนะครับในการที่จะ ให้ผลโตเนี่ยก็เป็นเรื่องของน้ำหมักปลาทะเลเหมือนกัน มะเขือเทศนะครับคือมันใช้กับทุกพืช นะฮะไม่ว่าจะใช้กับปุ๋ยเคมีร่วมกับน้ำหมักนะครับแต่ผมเป็นสายชีวภาพสายธรรมชาติเนี่ยผมก็จะเน้นการปรุงดิน ใช้น้ำหมักชีวภาพเท่านี้เลยรวมไปถึงถ้าเป็นพวกสลัดเนี่ยไม่จำเป็นต้องผสมน้ำให้ทางดินผมทดลองแล้วนะครับปรุงดินให้ดีและพ่นเนี่ยทางใบประหยัดมากนะครับประมาณอ่าหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับต่อน้ำหนึ่งลิตรแต่ช่วงแรกประมาณครึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งลิตรและการพ่นเนี่ยมันเป็นการพ่นให้ละอองสมมติหนึ่งลิตรเนี่ยมันพ่นได้แปลงใหญ่เลยนะครับไม่ได้พ่นน้อยๆเพราะว่า อ่าเน้นพ่นตอนตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้นะครับมันจะทำให้ตื่นตัวขึ้นมาเดี๋ยวผมจะเอารูปเคสที่เขาสั่งน้ำหมักแบบสำเร็จรูปไปเนี่ยนะครับซึ่งคุณหมักแบบนี้มันก็จะเป็นน้ำหมักแบบผมเหมือนกันมันมีวิธีให้ในช่องทางที่ผมบอกไปนะครับแล้วจะคอมเมนต์ในใต้คลิปด้วยว่า โทรไปเบอร์ไหนนะครับแล้วก็ add ไลน์ไลน์ add เนี่ยไลน์อันไหนนะครับเป็นแอดฟินนี่เก้าเก้านั่นแหละครับก็คือคุณเข้าช่องทางถามได้ก็ได้หรือใครอยากโทรก็โทรไปดีกว่านะครับมันก็จะได้ชัดเจนในเรื่องของขนส่งราคาอ๋อเข้าใจแล้วก็ก็ว่ากันอีกทีนะครับอันนี้แล้วแต่ถ้าคุณชอบคุณก็สั่งถ้าคุณไม่ชอบคุณไม่ต้องสั่งคุณไม่เหมาะคุณก็ไม่ต้องสั่ง ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณใช้แล้ว ไม่เกิดประโยชน์นะครับดูแล้วไม่เหมาะกับตัวคุณคุณไม่ต้องสั่งแต่ถ้าใครอ่ะชอบปลูกต้นไม้เนี่ยอันนี้ผมแนะนำ เพราะว่าถ้าผมไม่แนะนำของดีเนี่ยผมโดนด่าแน่นอนนะครับและผมใช้มา ตัวนี้นะครับสี่ปีแล้วซึ่งผมรู้จุดดีของมันอยู่แล้วผมก็ไม่เคยเปลี่ยนใจที่จะใช้อ่าเป็นน้ำหมักตัวอื่นเลยนะครับแต่อาจจะมีทดลองช่วงฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมศพนะครับทำบ้างมันก็จะมีข้อดีแต่ตัวนี้มันเหมือนคุมพื้นที่ไว้หมดเลยในเรื่องของอ่าเรียกว่าปรุงดินให้ดีแล้วก็ป้องกันโรคและแมลงเนี่ยตัวนี้เข้าไปคือเบ็ดเสร็จเลยนะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะแกะสินค้าให้ดูว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะครับ ไม่ได้จับสินค้าตัวนี้นะครับอ่ามามาโปรโมทสินค้าให้ทางบริษัทเนี่ย หกเดือนแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่ายังจะหน้าตาเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ขอคัตเตอร์หน่อยจ้า วัตถุดิบตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นปลาหรือสับปะรดเนี่ยหนึ่งกิโลที่สามสิบสี่บาทที่ผมเคยสั่งขึ้นมานะครับลองถาม ย้ำอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ภูมิแพ้ขึ้นนะครับเสียงอาจจะเปลี่ยนนิดนึง นี่เลยนะครับ วัตถุดิบมันจะมีผมสั่งมาสองตัวก็คือจะเป็นสับปะรดบดนะฮะ แข็งโป๊กแบบนี้เลย และอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นหัวปลาทะเลบดละเอียดนะครับซึ่งตัวนี้มันข้อดีก็คือว่ามันไม่ใช่แต่ได้แต่หัวมันจะเป็นติดสันคอนะครับเป็นเนื้อปลาด้วยจะได้กระดูกปลาด้วยนะครับแล้วเวลาบดละเอียดมาเนี่ยเวลาเราไปหมักเนี่ยสามเดือนเนี่ย หรือสองเดือนครึ่งเนี่ยที่ผมเคยให้เกษตรกรนะครับไปปลูกเมลอนขายเนี่ยเขาสามารถที่จะปลูกแล้วนะครับน้ำหมักแค่อายุเท่านี้นะ สำเร็จเลยนะครับเรื่องใบเรื่องดอกเรื่องผลคือครบเลยนะครับแต่ใครจะหมักเป็นปีก็ยิ่งดีนะครับ ก็วัตถุดิบจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับยังเหมือนเดิมนะครับยังดีเหมือนเดิมถ้าพี่น้องนะครับสนใจอยากสั่งซื้อเพื่อไปทำไว้ใช้เองนะครับไม่เสียแต่ห้ามโดนแดดนะครับมีวิธีการทำให้คู่มือการใช้เนี่ยก็คือคุณสอบถามในไลน์แอดฟินให้เก้าเก้าเลยจะมีน้องแอดมินนะครับมาตอบว่าอ๋อ หมักแบบนี้มีสูตรนี้กับสูตรนี้นะครับผมบอกไว้เลยว่าผมชอบอยู่สองสูตรสูตรที่หนึ่งก็คือสูตรแห้งสูตรที่สองก็คือสูตรน้ำนะครับก็คือคุณเลือกใช้ได้สองสูตรเลยคุณถามกับน้องแอดมินได้วิธีการขยายสิ่งที่ผมชอบจะชอบอยู่สองสูตรเหมือนกันจะเป็นสูตรน้ำมะพร้าวเทียมกับสูตรขยายแบบใหม่ที่ผมคิดมาก็คือสูตรขยายแบบ อี เอ็ม นะครับสองสูตรนี้ก็คือเป็นตัวที่ผมชอบไม่ว่าจะเป็นทั้งหัวเชื้อและการขยายเลยส่วนถ้าเราหมักหัวเชื้อแบบแห้งนะครับให้เราขยายหนึ่งต่อสี่ได้เลยถ้าคุณขยายแบบสูตรน้ำให้คุณขยายหนึ่งต่อสามนะครับส่วน เงื่อนไขต่างๆเนี่ยคุณสอบถามกับบริษัทนะครับในราคาต่างๆในการจัดส่งต่างๆนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า แปด นะครับหรือว่า ไลน์ แอด แอด ฟินเฮด เก้าเก้า สอบถามมันได้เลย นะฮะมีวิธีการหมักให้รวมไปถึงถ้าเกิดปัญหาในเรื่องของการทำน้ำหมักนะครับทักเข้าไปในไลน์ที่คุณซื้อนั่นแหละนะครับว่าเกิดซึ่งผมทำงานมาสามปีเกือบเกือบสี่ปีเนี่ยผมจะทำชุดข้อมูลแก้ปัญหาไว้หมดแล้วนะครับแต่ถ้า เกิดมีปัญหาใหม่ๆขึ้นมาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวทางทางบริษัทเขาจะติดต่อผมมาให้เดี๋ยวผมจะเข้า อ่าบอกวิธีการแก้ไขณจุดตรงนั้นให้นะครับก็ส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีปัญหาใหม่เลยเพราะว่ามันนิ่งแล้วนะครับในการทำน้ำหมัก เท่านั้นเองนะครับที่ผมปลูกขึ้นมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชอายุสั้นผักสวนครัวนะครับหรือตะพืชตระกูลแตงผมก็ล้วนใช้นะครับน้ำหมักชีวภาพเป็นปลาทะเลตัวนี้เลยนะครับใช้แล้วใช้ดีบอกต่อก็มีพี่ๆหลายคนที่เคยใช้นะครับก็ชมมาว่าดีทั้งเรื่องกลิ่นและก็เรื่องการใช้งานจริงนะครับแต่คุณอย่าลืมปรุงดินให้ดีเตรียมดินให้ดีแล้วก็ป้องกันโรคและแมลงนะครับในครั้งต่อไปเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปการทำน้ำหมักให้ดูนะครับแล้วก็พูดคุยในสาระ ต่างๆ เกี่ยวกับการทำน้ำหมักนะฮะรวมไปถึงช่วงเนี้ยผมก็ทำตัวให้ว่างแหละเพื่อจะปลูกพืชนะครับเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นแตงโมลอยฟ้านะครับที่ต้องจริงจังกับมัน แล้วผมจะถ่ายทอดวิธีการนะครับเป็นประจำเลยนะเนี่ยครับผมจะเตรียมแปลงให้ดูแล้วก็ทำยังไงนะครับส่วนพืชที่ปลูกแล้วเนี่ยก็มากมายแล้วตอนนี้นะครับพวกเคพวกอะไรเงี้ยมันตอบสนองได้ดีหมดกระหล่ำปีอยู่ตรงโซนนู้นนะครับก็เริ่มเจริญเติบโต บางสลัดบางชุดก็เก็บเกี่ยวแล้วนะครับแปลงเมลอนก็เริ่มเกี่ยวก็คือผมก็ใช้ตัวนี้แหละนะครับส่วนหลักๆในการปลูกดินผมเนี่ยตอนนี้ใช้เป็นขี้ควายที่ตัวเองเลี้ยงนะครับก็เท่านี้เลยส่วนจะเป็นในเรื่องของป้องกันโรคแมลงก็จะเป็นน้ำหมักสมุนไพรต่างๆรวมถึงชีวพันธุ์พวกบิวเรียนะครับแต่โคจริงก็ดีนะแต่ผมไม่ได้ทำเพราะว่ามันจะกินกันอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าจะยาวเกินไปขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ครั้งต่อไปผมปอน Farming Thailand ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ